ครับผม สวัสดีครับ มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็วันนี้ที่จะสอนนะครับก็คือตัว framework ที่ชื่อว่า FastAPI ครับ FastAPI ก็คือ framework นะครับที่เอาไว้ทำ เอ พี ไอ ให้คนเข้ามาใช้งาน ซึ่งไอตัว framework นี้มันมีข้อดีก็คือนี่ตามที่เขาบอกเลยครับ มันเป็น FastAPI framework เนาะ High Performance Easy to Learn ครับผม แล้วก็ Fast to Code and Easy to Production ด้วยอ่าฮะ เดี๋ยวดูกันครับว่ามันง่ายยังไง อ่า ก็เราก็เข้าที่เว็บของตัว FastAPI ตรงๆเลยเนาะ ลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีตัวอ่า installation ไว้ให้เราแบบนี้ครับ ขั้นตอนการลงมีแค่ สอง ตัวเองก็คือ pip install ตัว FastAPI กับอีกอันนึงคืออ่า pip install ตัว uvicorn standard ตัวบนนะครับ เป็น framework ที่เอาไว้เขียน ส่วนตัวล่างครับ เป็นตัวที่เอาไว้รันครับอ่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดตัว วี เอส Code ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วก็อ่าเปิดโฟลเดอร์เปล่าก่อนนะ FastAPI โอเค ครับ อืม เราจะเริ่มกันที่ให้ทุกคนสร้างไฟล์ main dot py ขึ้นมาก่อนเลยครับ ตัว FastAPI นะครับ ใช้งานง่ายมาก แค่นี้เอง เริ่มต้นจากการที่เรา import ก่อน ดึง library เข้ามาเนาะ from FastAPI ปึ๊บ import FastAPI ครับ แล้วก็สร้างตัว แอปพลิเคชันขึ้นมา โดยใช้เป็น FastAPI แบบนี้ครับ โดย เอ พี ไอ ที่เราจะสอนกันวันนี้นะครับ จะมีอยู่ สอง แบบก็คืออแบบ get กับแบบ post ครับ โดยวิธีการสร้างนะครับก็เป็น app dot แล้วก็ get เลยครับ แล้วก็หรือว่า post ก็ได้อ่าฮะ ซึ่งแบบแรกก่อน get ละกัน get เอ พี ไอ เนี่ยคือ เอ พี ไอ ที่ให้ user เนี่ยครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้แล้วดึงข้อมูลของเราออกไปได้ โดยสามารถ query เพิ่มได้นิดหน่อย แล้วแต่ว่าเราปรับแต่งพารามิเตอร์ยังไงเนาะครับ ส่วน post เอ พี ไอ เนี่ยเป็นการที่ user จะต้องส่งพารามิเตอร์เข้ามา แล้วเราก็ทำงานแล้วก็ return กลับครับ อ่ะ เรามาอันแรกก่อนแบบ get ครับ แบบ get เนี่ย ถ้าเราดูตัว library อะครับ ให้ดูทางนี้ทางขวาก็ได้ครับว่าเขา require อะไรบ้าง อย่างอันเนี้ยก็เห็นเลยว่า path ต้องเป็น string ก็คือต้องมี path ของ เอ พี ไอ ให้ path ในที่นี้หมายถึง ยู อาร์ แอล ของ เอ พี ไอ ครับอ่าฮะ ส่วนอันอื่นเนี่ยเป็น optional เนาะ เราก็ข้ามก่อนก็ได้ครับ เราเริ่มเริ่มที่ path ก่อน path อ่า เอ พี ไอ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมทำงี้ให้ดูก่อน path เนี่ยเราใส่เป็นแค่ slash ก่อน ก็คือเข้าไปที่หน้า home เราจะมีอะไรขึ้นมาเลย เริ่มอย่างนี้ครับ def ตั้งชื่อ เอ พี ไอ ก่อน ชื่ออะไรดี home แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ home แล้วก็ return อ่า เอาเป็นตามไอ้นี่เลยแล้วกันครับ ตามหลักของโปรแกรมเมอร์เลยครับ Hello World ก็แล้วกัน นี่แค่นี้เอง อันเนี้ยจบแล้วครับ FastAPI มีแค่นี้ framework เขาใช้งานง่ายมาก สร้าง เอ พี ไอ แบบ get ขึ้นมา ถ้า user เข้ามาที่ลิงก์นี้ก็คือ slash เฉยๆเนี่ย ให้ return ค่านี้ออกไปครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเริ่มรันยังไงเนาะ เวลารันใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์คำสั่งนี้ลงไปครับ uvicorn ครับ นี่ อ้าว พิมพ์ผิดครับ u uvicorn ครับ แล้วก็ main main ก็คือชื่อไฟล์ Python เราเนาะ app ก็คือเรียกแอปของเราเมื่อกี้ แล้วก็ reload ก็คือปล่อยให้มันรันขึ้นมา เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ แค่นี้เราได้ เอ พี ไอ ขึ้นมาใช้แล้ว โดย เอ พี ไอ ของเรานะครับ เขาก็จะบอกว่ามันรันอยู่ที่ port port แปดพัน ซึ่งเป็นลิงก์นี้ ก็กด Control คลิกหรือ Command คลิกก็ได้ครับ อืม ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาครับทุกคน เรียบร้อย เอ พี ไอ ของเรา ก็ตามไอ้นี่เลยครับ ตามที่เรากำหนดลิงก์ไว้ เมื่อกี้ เรากำหนดเป็นพอร์ต R path เฉยๆที่ไม่ได้เขียนอะไรเนาะ มันก็เลยออกมาเป็น hello world ครับ ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยน path ได้ไหมก็ได้แบบนี้เลย สมมุติว่าเราทำ เอ พี ไอ เป็นหน้า home ถ้าคนเข้ามาต้องเข้าหน้า home ก่อน พอเรา refresh ตรงเนี้ย ปุ๊บ มันก็จะหายไปว่า detail not found ก็คือไม่มี ไม่มีข้อมูลลิงก์นี้เนาะ แต่พอเราใส่เป็น path home เข้าไป มันก็จะมา hello world แล้ว ง่ายไหม จบแล้ว ซึ่งไอตัว framework FastAPI นะครับ มันสามารถ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น doc อย่างนี้มั้ง นี่ ถ้าเราเข้า path แล้วพิมพ์ว่า doc เฉยๆอ่ะผมลบทุกอย่าง doc คือหมายถึงว่า document นะครับ เป็นเอกสาร ก็จะบอกว่าใน Python เราเนี่ยทำไปแล้วกี่ เอ พี ไอ หรือว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตัว FastAPI นะครับ มันจะต่อกับตัวที่ชื่อว่า Swagger ตัวเนี้ย เป็นเหมือน เอ พี ไอ document ให้เราครับ ก็ทำให้คนแบบมาลองยิงได้ try it out execute ปุ๊บ ก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้ อือฮึ ต่อไป อ่ะ ทุกคนน่าจะเคยเห็น เอ พี ไอ แบบนี้ก็คือเข้าลิงก์มาแล้วได้เลยเนาะ เวลาเราจะยิง เอ พี ไอ แบบนี้ เราก็แค่จะใช้ตัว อ่า ที่ชื่อว่า Postman ที่เป็นไอคอนสีส้มๆก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัว ปลั๊กอินติดเครื่องอย่าง Thunder Client ก็ได้ครับ อ่ะ ทุกคนลองยิงผ่านซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ ก็เลือก method เป็น get เนาะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็น localhost port แปดพัน แล้วก็ อ่า home แค่นี้ send ปรับ จบ ง่ายไหม ง่ายไหมทุกคน เสร็จแล้วการทำ เอ พี ไอ ของเรา อือฮึทีนี้ทุกคนเริ่มมีคำเริ่มสงสัยละ เฮ้ย มันแค่นี้หรอ แล้วทำอย่างอื่นได้ไหมล่ะ อ่า ถ้าผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ถ้าเรามีข้อมูลข้อมูลอยู่ใน Database เนาะ แล้วให้ user เข้ามา อ่า ดึงหรือว่า query ออกไปได้ ตัว เอ พี ไอ เนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน จะเห็นว่าแบบ get เอ พี ไอ อ่ะ มันจะมีแบบการใส่ parameter เข้ามาได้ อ่ะ ผมจะทำให้ดูอย่างนี้เนาะ สมมุติเรามี ผม import JSON ก่อน มีข้อมูลตัวหนึ่งเป็น เป็น JSON dict กันแล้วกัน JSON หรือ JSON เนาะ อ่า เป็น อ่า เป็น type ก่อนแล้วกันครับ type อ่ะ type เป็น คิดก่อนนะ A อืม เอา เอาใหม่ใหม่ ผมเอาเป็น var หนึ่งดีกว่า อ่าฮะ return นี่คือ result ของหนึ่ง อ่ะ อืม ผมสร้างตัวแปร data ขึ้นมานะครับ เก็บข้อมูลตัวนี้ มีตัวแปรที่หนึ่งออก result ที่หนึ่ง ตัวแปรที่สองออก result สองเนาะ ถ้าแบบว่าอยากให้ user ยิง ใช่ไหมครับ วิธีการก็คือ user ที่จะยิง เอ พี ไอ เราครับ สามารถใส่ตัวแปรเพิ่มมาตรงนี้ได้ อย่างเช่นว่า เรารับตัวแปรหนึ่งเข้ามาเป็น อ่า string แบบนี้นะครับ อือฮึ แล้วพอรับมาเสร็จปุ๊บ ทำอะไรต่อดี เอาเป็น return ข้อมูลออกไปข้างในอย่างนี้แล้วกัน ผมก็ลบอันนี้ออกก่อน ปั๊บ แล้วเราก็สร้างตัวแปร response เท่ากับ data ที่รับเข้ามา อ่ะฮะ อย่างนี้ดีไหม ก็จะ return result เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อือฮึโอเคครับทุกคน อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ เราสร้างตัวแปร data ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ เสร็จปุ๊บ ถ้ามีคนยิง เอ พี ไอ เราโดยส่ง parameter variable มาเนี่ยครับ ส่งมาเสร็จ ไม่ว่าจะเป็น var หนึ่งหรือ var สองนะครับ ก็จะ return ตามคำตอบที่เราเซตไว้เนาะ ครับ ชึบ อ่ะ เรามาเทสกันดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็ Test ผ่านอันนี้ก็ได้นะครับทุกคน test ผ่านตัว อ่า ชื่ออะไรอะแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวโปรแกรมที่เอาไว้ไว้ test ก็ได้ วิธีการส่งพารามิเตอร์ให้กับ อ่า เอ พี ไอ ที่เป็น get อะครับ เราจะใช้อะไรเอ่ย เป็นการบอกว่านี่คือตัวแปรนะ ซึ่งเราก็จะบอกว่าเป็นตัวแปรชื่อว่าเท่ากับ var หนึ่งอย่างนี้ นี่คือการส่งพารามิเตอร์เข้าไป พอเราพิมพ์ตรงนี้เห็นไหม ตัวโปรแกรมก็จะช่วยแล้วว่า อ๋อ เป็นการส่งแบบนี้นะ โอเค อ่ะ ผมลอง send ปั๊บ internal server error เขาบอกว่า result var หนึ่งอ่ะ ผมกลับไปดูกัน อ๋อ var underscore หนึ่งครับ มันไม่ตรง มันไม่ตรง เอ้ย นี่ไง ได้แล้ว จบ ก็คือเป็นการรับพารามิเตอร์สักอย่างหนึ่ง ส่ง ส่งเสร็จปุ๊บ มันก็ไปดึงคำตอบมา บอกว่า เอ พี ไอ เราต้องการอะไร อย่างเช่นเราส่ง var สอง นี่ ก็จะ result สอง โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราลองทำอะครับ จะเห็นว่าบาง เอ พี ไอ อะมันมีการรับตัวแปรหลายตัวใช่ไหม ถ้าตัวแปรหลายตัวทำยังไง เราก็แค่ อ่ะ ถ้าตอนส่งก่อน สมมุติว่ามีหลายตัวก็ใช้เครื่องหมาย and ครับ อือฮึ แล้วก็ตัวแปรถัดไป ผมขอเอาไปอย่างนี้ดีกว่า ส่ง A กับส่ง B อ่ะฮะ อ่ะ สมมุติว่าผมบอกว่า เอ พี ไอ ผมมารับตัวแปรคือ A กับ B อย่างนี้นะครับ B สอง อ่ะ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ลองเทสอย่างนี้ A A ใช่ไหม B ใช่ไหม เราทำแค่นี้ดีกว่า ง่ายกว่า A B แล้วก็ float ของ A บวกกับ float ของ B อ่ะ เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ตัว เอ พี ไอ ที่เราเขียนนะครับ ก็คือว่าเราจะให้รับตัวแปรสองตัวก็คือ A กับ B ใช่ไหม พอรับมาเสร็จ จากที่มันเป็น string เนาะ เราจับมันแปลงเป็น float ปุ๊บ แล้วก็บวกกันเป็น result ของ เอ พี ไอ ครับ มายิงเลยดีกว่าผ่านตัว Thunder Client เนาะ หรือว่าตัว Postman ก็ได้ ไปที่ link เอ พี ไอ เนาะ ก็คือ localhost กับ port แปดพัน ตามด้วยชื่อ เอ พี ไอ เราเมื่อกี้คือ home เนาะ แล้วก็ใส่พารามิเตอร์เป็นตัวอะไรเอ่ยก่อน แล้ว A เท่ากับตัวเลขเอาเป็นอะไรดี สี่ก็แล้วกัน กับอีกตัวหนึ่ง ปุ๊บ เป็น b เท่ากับ แปด โอเคครับ ก็ส่ง a เป็น สี่ b เป็น แปด เนาะ พอยิงเสร็จปุ๊บ result นี่ ก็จะออกมาว่าได้ สิบสอง จบเรียบร้อยครับผม อันนี้คือ FastAPI ตัว ตัวที่เป็นเวอร์ชันที่ทำเป็น get นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสอนว่าต่อไปเนี่ย post มันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็พอมันเป็น post เนี่ย มันจะต้องมีการรับตัว request มา โดยที่ request เนี่ยจะต้องมีอะไรกำหนดไว้ด้วยว่าอะไรเข้ามาได้บ้าง อะไรเข้ามาไม่ได้ แล้วก็ตัว response ก็จะมีการกำหนดไว้ด้วยครับ จะเป็นการใช้ตัว Pydantic ในการควบคุมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ กับ FastAPI ในเวอร์ชันของ Post ครับ